วันนี้เรามาอีกคลิปหนึ่งนะครับ นี่ อันนี้หงายท้องให้ดูเลย ไหนไหนไหนขอดูไข่หน่อย ขอดูไข่ซูชิหน่อย นี่กำลังดื้อนะครับ นี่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  ไข่มันนะครับ นี่นี่นี่ไข่เจ้าซูชินะครับ นี่ น้องกลัวครับครั้งแรก เดี๋ยวจะอัปโหลดคลิปให้ดูกันบ่อยๆนะครับ คลิปที่สองนะครับ จากเจ้าซูชินะครับชูก้าไรเดอร์นะครับนี่ครับ น้องกำลังดื้อครับสำรวจ โอ้ลมเย็นลมเย็นลมเย็นหนาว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  หนาวหนาว ไปไหนไปไหนลูกมดกัดนะนะมีมดเลยเห็นเปล่า เห็นเปล่า ตอนนี้ให้น้องกินผลไม้นะครับแล้วก็หนอนแห้งนะครับหนอนอบแห้งแล้วก็ เป็น เขาเรียกอะไรล่ะ ซีรีแลกนะครับซีรีแลกของเด็กนะครับ ชงไว้ให้น้องกิน ตอนกลางคืนนี่ประมาณตีสี่ตีห้าเนี่ยจะ ดื้อมากครับ กระโดดในกรงกุ้งกั้งกุ้งกั้งเราจะให้ปล่อยเขาครับ เคยออกมาเล่นครับตีสี่ตีห้า เนี่ย ดื้อหรือเปล่าวันนี้ดื้อหรือเปล่าครับซูชิ นี่ครับ เล็บน้องก็ยาวมากครับ เจ็บเมื่อเวลานั่น วันนี้ดื้อหรือเปล่าครับซูชิ นี่ครับมองครับมองมอง ไปเข้ากรงได้ละมั้ง นี่ครับ กัดกัด กัด เนี่ยอย่าหนีกล้องสิจ้า ชิ ซูชิครับอืม ซูชิครับ อืม ตกนะครับ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยด้วยนะครับสวัสดีครับ